สวัสดีครับนักลงทุนครับผมวันนี้รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับก็จะมาเล่าข่าวช่วงตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้นะครับให้ฟังนะเอาละฮะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าเมื่อวันศุกร์น่าจะมีคนตกใจกันพอสมควรที่จะอยู่ยูโรนะฮะปรับตัวดีขึ้นมานะครับปอนด์นะครับปรับตัวดีขึ้นมานะครับเออมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมดอลลาร์ถึงได้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับเฉลยนะครับก็คือเมื่อวันศุกร์ครับเรามีข่าวกล่องส้มซึ่งส่งผลต่อพื้นฐานของประเทศจริงๆนะมันไม่ใช่กล่องแดงก็จริงแต่ก็ส่งผลต่อพื้นฐานเหมือนกันนะครับคือเรื่องของการศึกษาของยูมิชิแกนครับผมเรื่องเกี่ยวกับ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคใช้คำนี้แล้วกัน consumer sentiment นะครับซึ่งออกมาต่ำกว่าคาดมากๆนะฮะเขาคาดกันอยู่ที่ว่า แปดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับแต่ออกมาจริง เจ็ดสิบจุดสอง นะครับตัวเลขนี้ฮะหมายความว่าไงตัวเลขนี้หมายความว่าคนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยนะครับภาคการบริโภคน่าจะแผ่วลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันยังเป็นแค่การศึกษายังเป็นแค่ความกังวลอยู่สิ่งที่จะสามารถบอกได้ว่าตลาดกังวลเรื่องนี้จริงหรือเปล่าผู้บริโภคกังวลเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะอยู่ใน retail sale ที่คุณมิวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะฮะของสหรัฐอเมริกานะครับผมถามว่าทำไมประเด็นของเจ้าตัวเลขที่ออกมาผิดคาดแค่นี้ถึงได้มีผลนัยยะต่อพื้นฐานเศรษฐกิจสหรัฐขนาดนั้นเพราะอย่างนี้ครับ ถ้านักลงทุนที่ได้แบบติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมานานนะจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่า จี ดี พี เนาะมันเป็นเหมือนว่าตัวชี้วัดว่าเศรษฐกิจโตหรือไม่โตมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งไอ้เจ้าภาคการบริโภคเนี่ยครับ มัน มันเป็นภาคที่ไม่มีนัยยะสำคัญมากๆกับสหรัฐนะครับอันนี้ผมลากตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าศูนย์มาเลยนะ เอาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน แล้วกันเราจะสังเกตว่า จี ดี พี ครับเรามีส่วนของการบริโภคนะหรือหรือ consumption เนี่ยอยู่ราวๆ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ช่วงนี้ตลอดนะดังนั้นเมื่อตัวเลขเกี่ยวกับภาคการบริโภคมันออกมาแย่เนี่ยเออตลาดก็เลยกังวลว่าเอ้ยและไอ้ที่เรื่อง taper ที่จะทำกันอ่ะจะช้าลงหรือเปล่าจะชะลอลงหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ต้องไปรอดู retail sale ที่คุณมิวว่าต่ออยู่ดีนะครับทีนี้เช้านี้ที่ผ่านมาครับเรามีตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะฮะที่ประกาศออกมาก็คือตัวเลขของทางจีนนะครับผมตอนนี้นะฮะเศรษฐกิจประเทศไหนๆหรือค่าเงินไหนๆนะที่มีความสัมพันธ์กับจีนเยอะๆนะครับมีการส่งออกหาจีนเยอะๆนะฮะเราจะต้องระวังเพิ่มขึ้นนิดนึงนะเพราะตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาล่าสุดนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะฮะต่ำคาดหมดเลยนะครับตัวเลขการผลิตก็ต่ำนะครับแปลว่าภาคการผลิตก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ตัวเลขยอดค้าปลีกครับ retail sale ก็ต่ำคนก็ไม่กล้าใช้เงินเท่าไหร่อาจจะเป็นประเด็นจากเรื่องของเดลต้านะครับเข้ามาเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ให้คุณมิวเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามีข่าวอะไรต้องตามต่อบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะ วันจันทร์นี้ยังไม่มีข่าวที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยจะอย่างที่คุณจ๊อบบอกก็คือว่าจะอยู่ที่ข่าว Retail Sale นะคะ ซึ่งจะประกาศวันอังคารนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ จะเป็น Retail Sale คาดการไว้อยู่ที่ศูนย์ติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดการณ์ว่าจะลดต่ำลงนะ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่คุณจ๊อบบอกนะคะ ว่าภาคการบริโภคเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับ จี ดี พี ของอเมริกานะคะ ก็ตัวเลขเนี่ยก็ค่อนข้างน่าหนักใจนะ ส่วน Core Retail Sale นะคะ ก็คือเป็นยอดค้าปลีก แต่ว่าจะไม่รวมสินค้าประเภทอาหารแล้วก็พลังงานนะคะ คาดการไว้ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า Retail Sale ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นรายเดือนเนาะ ก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เป็นผลลบต่อตัวดอลลาร์ได้นะคะ นอกจาก ข่าว Retail Sale แล้วนะคะ ก็ยังมีข่าวสำคัญก็คือวันพุธตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็คุณเจอโรมพาเวลนะคะ ประธานเฟดเนี่ยเขาก็จะออกมากล่าวนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของวันพุธเนี่ยจะอยู่ตอนประมาณ เก้าโมงนะคะ ก็จะเป็นการประกาศนโยบายทางด้านการเงิน ตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะคะ ของธนาคารกลางนิวซีแลนด์นะคะ ใครเทรดดอลลาร์กีวีนะคะ ต้องระวังข่าวตอนวันพุธ เก้าโมงด้วยนะคะ เดี๋ยววันพุธ เก้าโมงเนี่ย เราอาจจะมีคาดการณ์ออกมาในวันอังคารนะคะ เดี๋ยววันอังคารเราจะหาคาดการณ์ ของนโยบายทางด้านการเงินธนาคารกลางนิวซีแลนด์ให้ให้นะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของแคนาดาด้วยนะคะ ซี พี ไอ ของอังกฤษด้วยนะคะ วันพุธนะคะ แล้วก็ตีหนึ่งของวันพฤหัสนะคะ อันนี้ก็ข่าวสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินของอเมริกานะคะ ก็ข่าวสำคัญเนี่ยจะอยู่อังคารพุธพฤหัสเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศ เกี่ยวกับตลาดแรงงานของออสเตรเลียนะคะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงาน แล้วก็ตัวเลข ของ unemployment rate นะคะ ก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานนั่นเองนะคะ ส่วนวันศุกร์ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีข่าวสำคัญนะคะ ก็จะมี retail sale ของอังกฤษนะคะ เป็นเดือน เดือนต่อเดือนเนาะ แล้วก็ retail sale เอา core retail sale ของแคนาดานะคะ แต่หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่อังคารพุธแล้วก็พฤหัสเป็นหลักนะคะ อันนี้คือข่าวตามตารางนะ เดี๋ยวแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการคาดการณ์แล้วก็เจาะลึกในในข่าวตอนเช้าของแต่ละวันอีกทีนะคะ แล้วก็ข่าวนอกตารางนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นประเด็นประเด็นสำคัญที่กระทบกับตลาดมากนะคะ แต่ว่ามิวก็มาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้ถอนทหารจากอัฟกานิสถานเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อถอนทหารมาปุ๊บตอนนี้ก็แทบจะเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะกลุ่มตาลิบันเนี่ยก็เข้าไป เขาเรียกว่าอะไร จริงๆแล้วทางกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าไปดูแลความปลอดภัยนะคะ ในกรุงคาบูนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอัฟกานิสถานเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ เขาเรียกอะไรที่ทำการของประธานาธิบดีด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยเฉยๆนะคะ แต่ว่าในมุมมองของคนภายนอกอย่างเรานะคะ แล้วก็คนในท้องที่เนี่ยอาจจะมองว่าไม่น่าจะดูแลความเรียบร้อยเฉยๆนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันก็มีหลายท่านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกลุ่ม ก่อการร้ายด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อัปเดตข่าวว่าเขาบุกยึดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ทำไมอเมริกาถึงถอนทหารนะคะ แล้วเขาจะมี action อะไรต่อไปนะคะ จากบทวิเคราะห์นี้นะคะ จะเป็นของ post today dot com เนาะทางเพจ Bank of Thailand เนี่ยเขาก็เอามาลงสรุปไปนะคะ ก็เขาบอกว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยเขากำลังเล็งทาง Southeast Asia ของเราอยู่กำลังจะมาจีบอยู่ ซึ่งประเทศที่เขากำลังจีบหนักๆอยู่นะคะ ก็จะมีสองประเทศก็คือสิงคโปร์กับเวียดนามนั่นเองนะคะ ที่ที่บอกว่าทำไมถึงเขามาจีบแล้วถึง ทำไมถึงมาเล็ง Southeast Asia นะคะ เพราะว่าแถบนี้จะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เขาจะไว้คานอำนาจกับจีนนะคะ แล้วก็ประเทศที่เขากำลังจีบหนักๆอยู่นะคะ ก็คือสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามนะคะ จีบหนักขนาดไหน จีบหนักขนาดคุณกามาลาแฮร์ริสนะคะ ซึ่งคนนี้เขาเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ คนผู้หญิงในรูปนะคะ เขาจะมาเยือนนะคะ มาเยือนสิงคโปร์แล้วก็มาเยือนเวียดนามเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญระดับ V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  ไอ พี เลยนะคะ คือแบบสำคัญมากๆค่ะ แต่ว่ามาเยือนเวียดนามกับสิงคโปร์เนี่ยถือเป็น action สำคัญมากเลยนะคะว่าเขาให้ความสำคัญกับสองประเทศนี้เป็นหลัก แล้วก็อยากจะ ยึดยึดยุทธศาสตร์พื้นที่แถวนี้ ให้เป็นพันธมิตรของเขาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข่าวนอกตารางนะคะ ส่วนสำหรับกราฟนะคะมีขออัปเดตเล็กน้อยนะคะ ก็เมื่อวันศุกร์นะคะมีก็บอกว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะคะ น่าจะขึ้นไปได้ถึงแถบ ราคาแนวราคา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์สาม ได้นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นต่อ วันนี้มิวก็ยังมองว่าสามารถขึ้นต่อได้อีกนะสำหรับใครที่ถือ buy เนี่ยที่สวนมาตั้งแต่วันพุธนะคะ ก็ยังยังจะถือต่อได้นะคะ ก็อาจจะพิจารณาแนวราคา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ เพราะว่าเขาราคาเขาอาจจะลงประเทศเล็กน้อยและอาจจะขึ้นต่อได้ ที่มองว่าขึ้นต่อได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามิวดูแล้ว Dollar Index เนี่ย เมื่อวันที่สิบสามนะคะ ก็คือวันศุกร์เนี่ยเขาปรับตัวลงมาอย่างหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยน่าจะลงต่อไปได้อีก แนวราคาที่มิวให้ไว้นะคะ ของสำหรับ Dollar Index เนี่ยน่าจะลงมาพักที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์แปดห้า นะคะ พอมองว่า Dollar Index ลงปุ๊บเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จะปรับตัวขึ้นได้ และอีกตัวหนึ่งที่มิวมองว่าขึ้นได้อีกก็คือทองนะคะ มิวก็มองว่า แนวแรกนะคะที่ทองน่าจะขึ้นไปแตะถึงก็คือที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ แต่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ถ้าเราซูมเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทองคำเนี่ยเริ่มมาแตะเส้น เอ็ม เอ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เอ็ม เอ ยี่สิบ ใน time frame day นะคะ แต่ว่าถ้าดูใน time frame เอช สี่ เนี่ยเขาจะมาแตะ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แตะแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีการพักตัวลงมาก่อนก่อนที่จะขึ้นต่อไปก็ได้นะ แต่แนวโน้มเนี่ยมิยังมองว่าทองเนี่ยยังขึ้นต่อไปได้อีกนะคะสำหรับการวิเคราะห์กราฟโดยละเอียดนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณจ๊อบต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณมิวครับผมก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะจากค่าเงินยูโรและทองนะครับชนกับผมนะฮะทองมองเหมือนกันเลย <laughs> ว่าทองเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่คุณมิวดู time frame day นะผมลองดู เอ็ม สามสิบ นะครับมองว่าน่าจะขึ้นต่อนะทรงทรงมัน อารมณ์กราฟมันขึ้นมาแบบ ถ้ามันถ้ามันจะลงอ่ะมันต้องกลับตัวลงมาแล้วอะครับ แต่เนี่ยคือมันยื้อๆอยู่ข้างบนแปลว่าแรงขายก็ไม่ได้เยอะ แรงขายมันขายมาแต่แรงซื้อก็ยังรับอยู่ เพราะฉะนั้นครับ Battle Box ก็บอกประเด็นทิศทางคล้ายๆกันนะฮะว่าถ้าราคามีการปรับตัวลงมาเนี่ยเป็นสัญญาณที่น่าซื้อมากกว่านะครับ ก็ที่เดิมอ่ะหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกแปด ประมาณนี้ได้ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ ไม้แรกอาจจะรอสัก หนึ่งเจ็ดหกแปด นะ แต่ระวังหน่อยนะครับ ถ้ามันหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ มาอาจจะเห็นทิ้งมาลึกๆนิดนึงนะฮะนิดนึง คิดว่าน่าจะทิ้งด้วย story retail sale ที่จะมาวันอังคารนี้แหละนะครับ ด้วย story ทั้งหมดที่ไล่มานะ ทองตอนนี้ก็ถ้าไม่มีออเดอร์อะไรนะครับ ก็มองว่ารอย่อ buy นะครับแถวๆหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่า โอ้โห ถ้ามันลงมาตอนนั้นนะสถานการณ์กราฟจะเปลี่ยนแล้วหรือเปล่านะครับ ผมก็มีฮะสำหรับชาวสวนนะครับ อยาก sell นะฮะ ก็มีบริเวณแรกนะฮะหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ มีอยู่โซนนี้มี Battle Box Sell ด้วยนะครับ และมี supply time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับ หรือถ้าไปไกลกว่านั้นนะหนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ คือไกลสุดแหละของรอบนี้นะครับ แบบที่ไม่ลงมาไม่ลงมา ไม่มีการพักตัวเลยนะ นั่นคือไกลสุดละที่ระบบผมมองไว้นะครับ นั่นคือคู่ที่น่าสนใจนะครับ ทองคำนะฮะ คู่ที่สองครับยูโร เอ ยู ดี ครับผม เมื่อกี้เห็นมีเรื่องคล้ายๆ เหมือนจะมีคุณมิวไม่ได้พูดเรื่องกราฟ เอ ยู ดี เนาะ เอ ยู ดี ครับ ได้มีข่าวล็อกดาวน์อีกแล้วนะฮะ ก็มีการค่าเงินออสเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับยูโรออสก็เลยขึ้นนะฮะ ก็ตอนนี้ถ้าให้เรามองนะครับ จุดที่น่าสนใจของมันเนี่ย โอเค มาลองดูภาพกันนิดนึง ถ้า time frame สี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะ มันอยู่ใกล้ๆ มัน มันอีกสักนิดนึงอ่ะ จะถึงบริเวณ supply แล้วนะครับ แต่ Battle Box บอกไม่มี supply นะ เพราะฉะนั้นระวังนะ ให้ให้มันมีการย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วเราอาจจะได้เห็น supply ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์นะครับ ให้มารอดูบริเวณฐานราคาบริเวณนี้แหละ น่าสนใจนะครับ ในการเข้าออเดอร์ buy นะครับ แต่ถ้าอยากเข้าออเดอร์ sell สวนเทรนอีกแล้วนะ อยากสวนเทรนอีกแล้วนะครับ ผมก็มีให้นะฮะ นู่นน่ะหนึ่งจุดหกหนึ่งหนึ่งเหมือนกันที่เดียวกัน หนึ่งจุดหกศูนย์แปด ก็ได้อาจจุดแรกที่น่าสนใจนะครับ ศูนย์แปด หกศูนย์เก้า นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับรายการสรุปข่าว สรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย เอ ที นะครับ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมครับผม ขอจากไปเท่านี้นะครับผม ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรเทรดได้ตังค์กันทุกคนครับ สวัสดีครับ